วิธีการใส่เพลงในเฟซทำยังไงไปดูกันทีละขั้นตอนได้เลยนะครับ ใส่เพลงแทนใจเนี่ยง่าย แต่ถ้าจะให้เขากลับมาฟังเนี่ยไม่รู้จะเป็นไปได้หรือเปล่า ขั้นตอนแรกนะครับให้มาที่หน้าฟีดนะครับ จากนั้นเนี่ยกดไปที่รูปโปรไฟล์ตรงนี้ เลื่อนลงมาครับ ตรงนี้จะมีคำว่ารูปภาพกับเพลงให้กดคำว่าเพลงนะครับ จากนั้นกดตัวบวก ให้เลือกเพลงที่เราชอบนะครับ หรือเลือกเพลงที่สื่อแทนใจนะครับ เผื่อวันหนึ่งเขากลับมาส่องเรานะครับ ตรงนี้ก็สามารถค้นหาได้นะครับ โอเคก็ผมเลือกเพลงนี้นะ โอเคเรียบร้อยนะครับ กดกลับก่อน อ่ะยังไม่มารอสักครู่กดกลับก่อนนะครับ จากนั้นกดเข้าไปที่เพลงใหม่นะครับอ่ะเพลงก็ขึ้นมาแล้วนะครับ จากนั้นกดที่จุดสามจุดนะครับ แล้วก็ปักหมุดไปยังโปรไฟล์ โอเค ปักหมุดเพลงแล้วนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เพลงก็จะขึ้นหน้าโปรไฟล์เราแล้วนะครับ เผื่อวันหนึ่งที่เขากลับมาส่องเราเนี่ยเขาก็อาจจะได้ฟังเพลงแทนใจก็ได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่รู้หรอกว่าใส่เพลงกับให้เขากลับมาส่องอันไหนมันยากกว่ากันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดถูกใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ